เรื่องนี้อันที่จริงมันเริ่มมาจากความคิดเห็นของชาวเวียดนามครับซึ่งเขาก็ได้ชูจุดเด่นจุดดีของเมืองอย่างฮานอย ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวียดนามของเขานะครับแต่ถ้าว่าในคอมเมนต์ของเขาก็ดันไปเปรียบเทียบกับกรุงเทพทีนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่คอมเมนต์อื่นๆในแถบอาเซียนนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นซึ่งหลายๆมุมมองก็ยืนยันว่ายังไงกรุงเทพก็ยังดีกว่าฮานอยอยู่ดี สิ่งที่ฮานอยยังเอาชนะกรุงเทพไม่ได้เลยก็คือการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าในตัวเมือง โดยสิ่งที่กรุงเทพนะครับถูกพูดถึงว่ายังไงก็ยังดีกว่าฮานอยก็คือการเดินทางนะครับเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ที่เปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันก่อนนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยฮานอยในเวียดนามตอนนี้เมืองของเราไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วเราได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติมีต่างชาติมากมายจากทั่วโลกเข้ามาที่ฮานอยมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเป็นอย่างมากนั่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะเรามีการเดินทางที่ดีขึ้นสิ่งอำนวยความสะดวกในตัวเมืองก็มีมากมายมากยิ่งขึ้นแต่ขณะเดียวกันก็ยังคงมีชีวิตที่เรียบง่ายมีความเป็นดั้งเดิมที่ยังมีให้เห็นในทุกซอกทุกมุมของตัวเมืองแม้ว่าเมืองของเราเมื่อดูในตอนแรกอาจจะมีความรู้สึกว่าวุ่นวายกว่ากรุงเทพมากๆแต่ถ้าคุณได้อยู่อาศัยจริงๆคุณจะพบว่าที่นี่เนี่ยมีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายมากกว่าเมื่อเทียบกับกรุงเทพผมเองไม่ค่อยเข้าใจที่ชาวเวียดนามบางคนก็ยังมาบอกว่ากรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่ระบบระเบียบดีกว่าฮานอยแต่ในมุมผมกลับมองกลับกันนะหากใช้ชีวิตอยู่ในฮานอยจริงๆคุณจะพบกับความเรียบง่ายที่เกิดขึ้นมากมายในตัวเมืองแม้ว่าจะมีความทันสมัยเข้ามาแต่เสน่ห์แบบดั้งเดิมของฮานอยก็ยังคงมีอยู่ ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็เป็นความเห็นของคนไทยเราเองเนี่ยแหละครับก็ถือซะว่าเป็นเพื่อนบ้านในอาเซียนแล้วกันคนไทยเราเองนะครับก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าที่เมืองไทยนะค่อนข้างจะพูดถึงเรื่องของมลพิษเป็นอย่างมากเลยและเราค่อนข้างจะเริ่มที่จะซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องนี้ในทุกๆเมืองของเราแต่ดูเหมือนว่าในคอมเมนต์ของคุณจะไม่พูดถึงเรื่องปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นในเวียดนามเลยนะซึ่งมันหมายถึงว่ามันให้ความรู้สึกชาวเน็ตเวียดนามนั้นไม่ค่อยใส่ใจเรื่องของมลพิษกันเลยซึ่งคุณรู้ไหมว่าที่เมืองไทยเราพูดถึงเรื่องนี้กันบ่อยครั้งและเมืองของเวียดนามเองก็ถูกพูดถึงด้วยเช่นกันว่าที่นั่นน่ะเต็มไปด้วยมลพิษจากจำนวนมอเตอร์ไซค์จำนวนมากที่หนาแน่นในตัวเมืองสิ่งที่ผมจะบอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คืออย่างน้อยๆที่เมืองไทยผู้คนก็ใส่ใจและก็หาทางที่จะแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องมลพิษอยู่บ้างขณะที่คอมเมนต์ของชาวสิงคโปร์นะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับเขาก็บอกเพียงสั้นๆว่า แต่สิ่งสำคัญที่ผมไปแล้วปรับตัวได้ง่ายผมบอกได้เลยว่ากรุงเทพนั้นมีระบบรถไฟที่ดีนั่นเป็นส่วนที่ผมให้ความสำคัญผมสามารถใช้ชีวิตและก็ใช้ประสบการณ์การเดินทางแบบดั้งเดิมที่เคยทำในสิงคโปร์มีปรับตัวบ้างเพียงเล็กน้อยแต่อย่างน้อยๆผมก็เดินทางรอบๆตัวเมืองด้วยระบบรถไฟที่ดีได้แต่ฮานอยยังไม่เป็นแบบนั้นผมรู้สึกว่าฮานอยนั้นให้ความรู้สึกเหมือนผมจะต้องผจญภัยมากเกินไปและจำนวนมอเตอร์ไซค์ที่ขนาบข้างรอบตัวผมไปหมดนั่นเป็นประสบการณ์ที่น่าตกใจจนเกินไปสำหรับผมที่อยู่สิงคโปร์ผมไม่เคยเจอจำนวนมอเตอร์ไซค์มากขนาดนั้น ขณะที่คอมเมนต์ของชาวมาเลเซียนะครับก็บอกว่าผมไว้ใจทางด้านของความปลอดภัยและทางด้านการแพทย์ของเมืองอย่างกรุงเทพของไทยซะมากกว่านะ ฮานอยมักจะมีความรู้สึกว่าผมจะต้องระมัดระวังตัวนั่นคือสิ่งที่ผมจะต้องวางแผนการเดินทางก่อนที่จะไปที่นั่นเอาแค่สนามบินผมยังประทับใจของกรุงเทพมากกว่าเลยแต่ถ้าว่าสนามบินที่ฮานอยกลับไม่ได้สร้างความน่าตื่นเต้นอะไรมากนักกรุงเทพนั้นดูเข้าใกล้กัวลาลัมเปอร์มากขึ้นในแง่ของการเดินทางระบบขนส่งสาธารณะแต่ถ้าว่าฮานอยนั้นไม่ได้เข้าใกล้คำว่าสะดวกเลยและทางเลือกก็น้อยกว่ามากๆในอีกมุมนึงต่อให้กรุงเทพไม่ได้สมบูรณ์ perfect แต่ผมคิดว่าพวกเขาก็เป็นเมืองที่ดีกว่าด้วยความที่มีทางเลือกที่สะดวกสบายนั่นเอง ทางฝั่งของชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาโต้แย้งว่าสิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดนั้นมันจะเกิดขึ้นในฮานอยอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าทุกๆอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกสบายทั้งหลายที่คุณกำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ยในฮานอยเองก็จะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันเราเป็นเมืองที่กำลังเดินตามหลังมาเท่านั้นแต่เหมือนกับว่าทุกอย่างเพียงแค่รอเวลามาถึงแค่นั้นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับของชาวอินโดนีเซียก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า ผมเลือกกรุงเทพมากกว่าฮานอยอยู่ดีผมชอบห้างสรรพสินค้าของพวกเขาช่างหรูหราและก็มีการตกแต่งที่สวยงามฮานอยไม่สามารถที่จะชนะในส่วนนี้ได้ ขณะที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์ครับบอกว่า เวียดนามเองก็มีสิ่งที่น่าทึ่งนะเมืองฮานอยนั้นน่าทึ่งแต่ผมคงไม่ต้องการสัมผัสประสบการณ์ที่มีความหนาแน่นของผู้คนมากมายอยู่เต็มไปหมดแบบนั้น แต่กรุงเทพต้องบอกว่าน่าทึ่งมากกว่าที่นั่นมีประชากรเยอะอยู่เหมือนกันนะผมเห็นผู้คนมากมายอยู่เต็มไปหมดแต่เหมือนกับว่าโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งต่างๆจะถูกออกแบบมาดีกว่าทุกอย่างนั้นดูเพียงพอต่อทุกคนแต่การเดินทางในเวียดนามก็คงต้องบอกว่าทุกคนต้องมากระจุกตัวอยู่บนท้องถนนซึ่งนั่นเป็นประสบการณ์ที่คล้ายๆกับในฟิลิปปินส์เราก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมากนักผมคิดว่าในมะนิลานั้นดูวุ่นวายแล้วนะแต่เวียดนามนั้นน่าจะดูวุ่นวายได้มากกว่าจากการใช้เสียงที่เป็นเรื่องปกติของที่นั่นโดยก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับนะครับซึ่งก็ดูท่าน่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับคนนี้ให้ความเห็นนะครับว่าสิ่งที่เวียดนามเหนือกว่าฟิลิปปินส์ไปอีกก็เพราะว่าพวกเขาใช้เสียงอย่างไม่มีขีดจำกัดเลยต่างหากแน่นอนในฟิลิปปินส์เราค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่แล้วนะแต่เวียดนามนั้นไม่มี limit ในเรื่องของการใช้เสียงเลยทีเดียวแต่จากประสบการณ์ของผมผมได้มีโอกาสเริ่มต้นเดินทางไปที่ประเทศไทยก่อนดังนั้นผมจึงชอบกรุงเทพมากกว่ามากผมคงไม่ชอบเมืองที่มีลักษณะการพัฒนาที่ไม่ค่อยแตกต่างจากเมืองที่ผมอยู่มากนักแต่การไปกรุงเทพนั้นให้ความรู้สึกเหมือนผมกำลังไปมะนิลาที่มีการพัฒนาล่วงหน้าไปหลายเท่าตัวนั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการเห็นผมต้องการเห็นความศรีวิไลการพัฒนาที่ดีขึ้นการไปกรุงเทพเหมือนได้เห็นเมืองของเราเพราะสภาพแวดล้อมบ้านเมืองนั้นดูคล้ายกันมากๆเลยแต่สิ่งที่ดึงดูดใจได้มากกว่าก็คือการทำงานที่ได้ค่าแรงที่สูงกว่าและก็การพัฒนาที่ดีกว่าแต่ฮานอยไม่ได้สร้างความตื่นเต้นแบบนั้นให้กับผมมากนักผมชอบฮานอยก็แค่เฉพาะเรื่องของอาหารที่ราคาถูกเท่านั้นแต่อาหารของพวกเขาสู้เมืองไทยไม่ได้เลยนะเมนูไก่ทอดที่ยอดเยี่ยมผมเจอได้ที่เมืองไทยได้ทุกพื้นที่ดังนั้นอาหารเวียดนามก็เลยไม่ค่อยถูกปากผมสักเท่าไหร่ คอมเมนต์ต่อมานะครับของชาวฟิลิปปินส์อีกคนก็บอกนะครับว่าประสบการณ์การเดินทางไปที่เวียดนามต้องบอกว่ามันแค่เกือบจะได้เท่าประเทศไทยแต่ไม่เท่า ประเทศไทยยังดีกว่าหลายๆอย่างเลยยิ่งถ้าคุณเจาะจงไปที่กรุงเทพกับฮานอย คุณจะเห็นความแตกต่างได้ตั้งแต่เรื่องของความเป็นระบบระเบียบที่แตกต่างตั้งแต่การเดินทาง ที่ประเทศไทยต้องบอกว่าพวกเขามีทางเลือกการเดินทางที่หลากหลายและก็ในส่วนที่สะดวกก็สะดวกมากๆด้วยแต่เวียดนามไม่ได้มีทางเลือกมากมายขนาดนั้นและส่วนที่สะดวกที่สุดนั้นก็ยังไม่ค่อยทั่วถึงมากนักผมคิดว่าอย่างนั้นนะสำหรับผมมองว่าถ้าไปในฐานะนักท่องเที่ยวที่พักในกรุงเทพก็ยังดีกว่ามากๆด้วยในขณะที่พักที่ดียอดเยี่ยมในเวียดนามมีราคาถูกก็จริงแต่สภาพแวดล้อมรอบๆที่พักนั้นมันไม่ได้มากเลยผมมีข้อสังเกตอีกประการก็คือถ้าเราไปในย่านที่มีความหรูหราในกรุงเทพในย่านนั้นก็มีความหรูหราไปทั้งหมดเลยที่พักอาศัยนี่ก็ดีมากๆนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นในกรุงเทพนะแต่ฮานอยบ่อยครั้งที่เราเข้าไปในที่พักที่หรูหราเราพักอยู่ที่นั่นหนึ่งคืนแต่พอเราออกจากที่พักมาเราก็พบกับความแตกต่างที่มันตัดภาพไปจากที่พักสุดหรูหรานั้นเลยเราเห็นความวุ่นวายซึ่งมันก็ไม่ต่างจากในฟิลิปปินส์ที่คุณออกจากโรงแรมสุดหรู5ดาวลงมาคุณจะเจอปัญหาความยากจนอยู่เต็มไปหมดเจอสภาพถนนสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยสะอาดมากนักแต่สำหรับกรุงเทพไม่เป็นแบบนั้นในย่านที่หรูหราก็เป็นย่านที่หรูหราจริงๆคุณออกจากโรงแรมสุดหรู5ดาวคุณก็ยังเจอกับห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่โตเจอกับสถานที่ที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามอีกมากมายนั่นแหละคือความแตกต่างที่ผมอยากจะพูดถึงเลย แต่ถ้าว่าชาวเวียดนามนะครับก็เข้ามาตอบกลับในคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกนะครับว่า แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าเวียดนามนั้นรักษาความดั้งเดิมได้มากกว่าดังนั้นใครก็ตามที่ชอบในความดั้งเดิมความอนุรักษ์นิยมอยู่มันก็น่าจะตอบโจทย์กับพวกเขาได้มากกว่าเมืองไทยที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปและเริ่มจะคล้ายกับความเป็นเมืองที่ศรีวิไลและพัฒนามากๆแต่ฮานอยนั้นยังมีความดั้งเดิมคงอยู่อย่างแท้จริง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็ไม่รู้จากประเทศไหนนะคนนี้ก็บอกว่า ทั้งสองประเทศในมุมของผมเมื่อมองไปถ้าจะไปที่กรุงเทพหรือจะไปที่ฮานอยทั้งสองเมืองเลยเนี่ยมีเที่ยวบินที่ราคาถูกนะ แต่ผมคงจะเลือกไปที่กรุงเทพมากกว่าเพราะมีอะไรให้ทำให้มากกว่าก็แค่นั้นแหละอีกทั้งพวกเขาเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงมากกว่าด้วยสิ่งสำคัญที่หลายๆคนไม่ได้พูดถึงกันเลยก็คือชื่อเสียงการที่มีชื่อเสียงนั้นทำให้เราไปในเมืองที่ต่อให้แพงแค่ไหนเราก็ยอมและยินดีที่จะจ่ายมากกว่าในทางตรงกันข้ามพอผมไปที่เมืองของเวียดนามบ่อยครั้งถ้าผมถูกคิดในราคาที่มันสูงผมมักจะรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะไม่คุ้มค่าขึ้นมาทันทีนั่นเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมยังไม่อยากกลับไปแต่กรุงเทพผมมองว่านั่นคือเมืองที่มีจุดยืนที่ดีกว่าพวกเขาเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วและเราไปที่นั่นต่อให้แพงแค่ไหนเราก็ยินดีที่จะจ่ายแต่กับเมืองของเวียดนามเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ซึ่งชาวเวียดนามนะครับเข้ามาตอบกลับสั้นๆนะครับก็บอกว่า นั่นดูเหมือนจะเป็นคำพูดเกินจริงไปนัก กรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่มีราคาแพงอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับความมีชื่อเสียงเลย พวกเขามีค่าแรงที่สูงกว่า ต้นทุนและค่าบริการอะไรต่างๆ ก็เลยมีราคาที่สูงกว่าก็เท่านั้น ผมไม่ได้มองว่ากรุงเทพมีชื่อเสียงมากกว่า และพวกเขามีสิทธิ์ที่จะคิดราคาแพงมากกว่าแต่อย่างใดนะ แต่ถ้าว่าเรื่องนี้นะครับชาวเวียดนามโต้แย้งกันเองนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับก็บอกนะครับว่า แต่นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้กรุงเทพสร้างความประทับใจต่อผู้คนที่เข้ามาเดินทางท่องเที่ยวในตัวเมืองมากกว่านะ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเวลาชาวเวียดนามจะคิดค่าบริการที่สูงขึ้น หรือราคาแพงเทียบเท่ากับทางฝั่งของประเทศไทย บ่อยครั้งนักท่องเที่ยวมักจะไม่พึงพอใจสักเท่าไหร่ที่ถูกคิดราคาแพงกว่าที่มันควรจะเป็น แต่ผมเห็นบ่อยครั้งเลยในกรุงเทพไม่ค่อยมักได้รับการบ่นเกี่ยวกับเรื่องนั้น เหมือนกับว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวเองก็มองว่าพวกเขาอยู่ในเมืองที่มีชื่อเสียงในระดับท็อปๆของโลกทางด้านการท่องเที่ยว ผมว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวมากๆเลยนะ คุณจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ได้ การเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในระดับโลกและมีชื่อเสียงมากกว่านั้นทำให้พวกเขาคิดราคาสูง โดยที่ไม่ได้มีการบ่นอิดออดจากนักท่องเที่ยว ทีนี้คุณกลับมาดูที่เวียดนาม คุณจะเห็นได้ว่าเวียดนามมักจะถูกบ่นบางครั้งมันหนักถึงขั้นที่ว่านักท่องเที่ยวมองว่าเวียดนามนั้นมีคนพยายามจะโกงราคาพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่ค่าบริการในระดับเดียวกัน มันก็ยังถูกกว่าที่เมืองไทยซะด้วยซ้ำในความคิดของผมอะนะ แต่พอเป็นเวียดนามที่คิดราคาแพงขึ้น ก็จะถูกมองว่านั่นน่ะคือการพยายามโกงราคา แต่พอเป็นเมืองไทยทำกลับไม่ค่อยมีใครออกมาบ่นมากนักยกเว้นแต่ว่ามันจะแพงมากๆจริงๆ ซึ่งในความเห็นนี้นะครับก็มีคอมเมนต์เข้ามาให้ความเห็นนะครับในฐานะนักท่องเที่ยวซึ่งเขาเป็นชาวสิงคโปร์นะครับเขาก็บอกนะครับว่าอันที่จริงเรื่องนี้เป็นเพราะว่าตัวเมืองของเวียดนามเอง หรือว่าเมืองต่างๆของเวียดนาม หรือแทบจะทั้งประเทศซะด้วยซ้ำเวียดนามนั้นพยายามจะนำเสนอว่าประเทศของตนนั้นราคาถูกกว่าไทย หรือต่อให้ชาวเวียดนามไม่ได้พูดสิ่งนี้ด้วยตนเอง ชาวต่างชาติมักจะมองว่าไปที่เวียดนามนั้นมีราคาถูก ผมจะไม่บอกนะว่าชื่อเสียงเกี่ยวหรือไม่ แต่มันน่าจะมีผลอยู่บ้างนั่นแหละ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าผู้คนมากมายจากทั่วโลกรวมไปถึงแม้แต่ในอาเซียนเอง หลายๆคนมักจะเคยมาที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆ พวกเขามาประเทศไทยเป็นระดับแรก พวกเขาได้เจอกับกรุงเทพ พวกเขารู้ว่ากรุงเทพนั้นมีระดับราคาประมาณนี้ กรุงเทพมีการเดินทางที่ทันสมัย มีการเดินทางที่สะดวก มีในส่วนที่แทบจะสะดวกสบายเทียบเท่าสิงคโปร์ได้ด้วยซ้ำส่วนที่เป็นแบบดั้งเดิมก็ยังคงมีอยู่ นั่นคือภาพจำของกรุงเทพกับราคาประมาณนี้ แต่ทีนี้พอพวกเขาไปที่ฮานอย หรือไปที่เมืองไหนก็แล้วแต่อาจจะไปโฮจิมินห์ซิตี้ พวกเขาเริ่มจะพบว่าเมืองของเวียดนามนั้น มันมีการพัฒนาที่น้อยกว่า นั่นคือส่วนที่ต้องยอมรับด้วย ความสะดวกสบายที่มีน้อยกว่า ทีนี้มันก็เริ่มติดภาพจำแล้วว่าเมืองที่มีการพัฒนาน้อยกว่า นั่นแปลว่าค่าแรง รวมไปถึงอะไรหลาย ๆ อย่างก็ต้องมีราคาที่ถูกกว่าด้วย ซึ่งนั่นเป็นความรู้สึก common sense ง่าย ๆ ของคนทั่ว ๆ ไปที่เดินทางท่องเที่ยวเลยนะ ต่อให้ชาวเวียดนามไม่ได้พูดสิ่งนี้กับตนเอง แต่พวกเขาจะรู้สึกอย่างนั้น ทีนี้พอไปที่เวียดนามด้วยความคาดหวังว่ามันจะต้องถูกกว่า แต่พอไปพบว่ามันแทบจะราคาเท่าเมืองไทยอยู่แล้ว พวกเขาก็เลยตีไปว่านั่นคือการโกงราคา นั่นคือการคิดราคาเพิ่มไปซะแล้ว แต่เรื่องนี้เองผมมองว่าในเวียดนามอนาคต ต้นทุนค่าแรงก็อาจจะสูงเทียบเท่าไทยก็เป็นได้นะ แต่ถึงตอนนั้นผมคิดว่ามันจะยากขึ้นสำหรับเวียดนามไปอีก เพราะว่าเวียดนามจะมีราคาที่แพงขึ้น คุณคิดดูแล้วกันว่าถ้าเวียดนามไม่ได้ขยับการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกในตัวเมือง ได้เทียบเท่ากรุงเทพแบบตอนนี้นะ แต่ราคาสิ่งต่างๆมันสูงขึ้น นั่นยิ่งจะดูตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้นไปอีก เพราะเวียดนามมักจะถูกจำว่าต้องถูกกว่าไทย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์เองนะครับก็เข้ามายืนยันว่าภาพจำเวลามองไปที่เมืองของเวียดนามก็มักจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่มะนิลาของเราเองคุณมองมาที่มะนิลาของเรานะเราไม่ได้พัฒนาไปมากกว่าไทยเลย บางอย่างในมะนิลานั้นก็มีราคาที่แพงกว่าไทยซะด้วยซ้ำที่พักในมะนิลาแพงกว่ากรุงเทพคุณคิดดูแล้วกันว่าเป็นไปได้ยังไง แต่พอเป็นเวียดนามเราเองเวลาเดินทางไปในแถบนั้นเราก็มักมองว่าเวียดนามนั้นมีราคาที่ถูกกว่าไทย เพราะว่าค่าแรงในเวียดนามนั้นก็ยังถูก ซึ่งผมเองก็คิดแบบนั้นด้วยเช่นกัน เวียดนามมักจะติดภาพจำว่ามีราคาถูก นั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เหนือกว่าของกรุงเทพอีกประการก็เป็นเพราะว่ากรุงเทพมักจะถูกมองว่านั่นคือเมืองที่ต้องมีราคาถูกเสมอไป แต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังได้รับความนิยมอยู่ คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าหากเทียบกันในเรื่องของความมีชื่อเสียงฮานอยนั้น แทบจะไม่ได้ถูกพูดถึงเลยในระดับโลก แต่กรุงเทพนั้นแทบจะไปเทียบเคียงกับเมืองต้นๆของโลกที่มีชื่อเสียงมากๆ ทางด้านการท่องเที่ยวไปแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่ากรุงเทพมีอะไรให้ทำหลายๆอย่างมากกว่าฮานอยมาก ฮานอยอาจจะทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ความวุ่นวายในแบบเมืองของพวกเขาเฉยๆก็เท่านั้นสำหรับผมความตื่นเต้นมีแค่นี้ แต่กรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่มีความตื่นเต้นตั้งแต่ในช่วงกลางวัน และช่วงในยามค่ำคืน คอมเมนต์ถัดมาครับก็เข้ามาบอกว่า แต่ผมกลับมีความรู้สึกว่าฮานอยกำลังพยายามทำในสิ่งที่กรุงเทพทำไปแล้ว และพยายามจะเป็นกรุงเทพอีกแห่ง แต่ขณะเดียวกันก็ยังนำเสนอด้วยว่าตนเองนั้นมีความราคาถูกและมีทุกอย่างเหมือนกรุงเทพ ผมเองไปที่ฮานอยมาเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนี่เอง ผมรู้สึกว่าในช่วงเวลายามค่ำคืนของฮานอยเอง ก็เริ่มจะคล้ายกับกรุงเทพมากขึ้น นั่นมันแสดงให้เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังใส่ความบันเทิงในแบบของกรุงเทพเข้าไป และจะเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลที่ออกแบบมาเพื่อการท่องเที่ยวคล้ายๆกับกรุงเทพ แต่อย่างไรก็ตามปัญหาของเวียดนามนั้นเป็นเพราะว่าคนนั้นมีเยอะจนเกินไป ผมคิดว่านั่นเป็นปัญหาที่ใหญ่ของเวียดนามต่างหาก เพราะพวกเขามีพื้นที่ของประเทศที่น้อย แต่ถ้าว่าคนแต่ละพื้นที่นั้นก็เยอะมากๆไหนจะพื้นที่ราบที่อาจจะไม่ได้มีมากมายเท่าประเทศไทย แต่ประเทศไทยคุณรู้ไหมที่นั่นมีพื้นที่อีกมากมายเลย ที่พร้อมจะรองรับผู้คนที่เข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง เมืองไทยนั้นมีแหล่งท่องเที่ยวเกิดใหม่ได้ทุกๆปีสำหรับผมถ้าพูดถึงภาคการท่องเที่ยว ผมรู้สึกว่าเวียดนามขยับได้ช้ากว่าไทยเหมือนกับว่าไทยจะก้าวไปข้างหน้ามากกว่าอยู่เสมอ ทางด้านของชื่อเสียงก็ด้วยเช่นกัน สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบการเล่าในสไตล์ของผมนะครับเหมือนนั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้ก็สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้นะครับขอบคุณสำหรับรับชมครับสวัสดีครับ